ฝนตกรถติด อากาศเย็นๆแบบนี้ โจ๊กร้อนๆเป็นเมนูง่ายๆสำหรับมื้อเช้าที่ย่อยง่ายอร่อยและมีประโยชน์ จากน้ำซุป ไข่ขิงซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ ต้นหอมและโปรตีนจากหมูเด้งนุ่มๆนะครับ ร้านนี้เป็นเจ้าที่ผมชอบมาแวะทานประจำนะเวลาที่กลับจากส่งลูกไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะ ผู้คนก็เริ่มที่จะมานั่งทานกัน โต๊ะนี้ผมนั่งทานเป็นประจำนะ นอกจากซุปที่อร่อยแล้วก็หมูเด้งก็มีประมาณห้าชิ้นนะ จานนี้ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปด บาทนะ คนเมืองห้องอิ่มจนกัดต้องนะ ก็มานั่งทานกันนะ ที่นี่ตลาดสามแยกสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนมากมานั่งทานที่นี่ก็จะมีเพื่อนผู้สูงอายุด้วยกันนะ ก็มานั่งคุยกันเรื่องสุขภาพนะ ก็โจ๊กก็เป็นอาหารมื้อเช้าที่ย่อยง่ายนะ ผู้สูงอายุหรือคนที่รีบเร่ง ก็ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพนะ ก็ โจ๊กเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะ ก็ประโยชน์จากโปรตีนแล้วก็สมุนไพรมีครบในนี้นะ ไข่หนึ่งฟองนะ ความสุขหาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเรารู้จักปรับตัวใช้ชีวิตให้มันเรียบง่ายนะครับ ขอบคุณจัดนักนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ